สวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับผมนะ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำพี่หนึ่งนะครับผมเนาะก็มาดูตอนเช้านะครับ ทุกคนเขาดู เรามาดูตอนเช้ากันนะครับผมเนาะ นี่ครับเดี๋ยวดูดูห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ห้องพักพี่หนึ่งนะครับผมเนาะห้องน้ำแล้วก็ห้องพักนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผมขออนุญาตเด้อพี่หนึ่งเด้อนะครับผม นะครับผมซอกแซกบ้านพี่หนึ่งนะครับผมโอ้นะครับเพิ่นปลูกกระเบื้องได้แล้วเด้นี่นะ ปูกระเบื้องได้สวยงามโอ้ปูกระเบื้องห้องน้ำ ปูกระเบื้องห้องพักโอ้โห นะครับผม หรูหราอลังการนะครับผมนี่ครับห้องน้ำเป็นครับมีห้องน้ำมีอ่างล้างหน้านะครับผม กอกเก่าหรือกอกใหม่คือดำ <laughs> นะครับอันนี้ก็ ห้องน้ำเพิ่นครับอืมนะครับสวยงามสวยงามครับผมนี่ครับผมก็ยาแนวนะครับผม ยาแนวไม่แน่นะครับห้องน้ำชิดอาจจะทำรูปแบบนี้ก็ได้ นะครับยาแนว เอาอิฐประสานมาแล้วก็ใส่ยาแนวนะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณไอเดียของพี่เหน่งและเมเดย์นะครับผมเนาะ เราก็จะลอกนะครับผมลอกไอเดียนะครับผมเนาะ <coughs> นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับผมอ่าถือว่าพี่เหน่งทำตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมเนาะ ห้องอาบน้ำห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับผมก็ น่าจะเหลือน่าจะทำฝ้าด้วยนะ คิดว่าห้องนี้ห้องนี้น่าจะทำฝ้านะครับผมห้องนี้ห้องพักพี่เหน่งนะครับห้องพักพี่เหน่งเมเดย์ นะครับผมคิดว่าน่าจะทำฝ้านะครับโอ้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียบร้อยแล้วยาแนวนะครับ ยาแนวปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะครับผมน่าจะเหลือฝ้าตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะเราจะติดแอร์นะครับเพื่อที่พี่เหน่งจะติดแอร์ อะไรให้มันเรียบร้อยนะครับประตู ก็อันนี้ก็เหลือประตูครับผมใส่ประตูนะครับข้างนอกข้างในนี่ครับใส่ประตูตรงนี้แล้วก็ประตูห้องน้ำนะครับผม นะประตูก็สี่บานนะครับผมตรงนี้ก็ต้อง คิดว่าน่าจะปล่อยโล่งไว้อย่างนี้นะครับผมเป็นสไตล์อ่านี่ครับสไตล์แบบนี้แหละจากสไตล์ยังบุ <laughs> นะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำเพิ่นครับผมโอ้ตอนนี้เพิ่นท่านได้วางทอแซกทางแซกอยู่ครับผมห้องน้ำยังใส่ท่านใดๆได้พี่น้องนะ วางทางแซกวางระบบน้ำนะครับผม <coughs> วางถังแซกวางระบบน้ำวางระบาย วางระบบระบายน้ำนะครับผม ระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำอาบนะครับผมน้ำล้างมือน้ำล้างหน้านะครับผมนี่ครับวันว่างทอระบบเขาเขาบ้านเรียบร้อยแล้วแต่เพียงแค่เพียงแค่รอต่อนะครับผมรอต่อเข้าระบบนะครับผมโอ้นะครับผมอันนี้สงสัยพี่เหน่งขุดบ่อปลานะครับผมขุดบ่อปลาไว้เลี้ยงหลังบ้านนะครับ <laughs> นะครับอันนี้สงสัยขุดบ่อปลาไว้เลี้ยงหลังบ้านนะครับผมน้ำท่วม ดีกว่าฝนแรงข้าจะว่า นะครับผมเออพี่เน่งเอ้ยนะครับผมนะครับหกก็เด้อเฮือนเจ้าเด้อมาทำความสะอาดมาทางงานทาง ทางแปลงเด้อให้มันแปลนเด้อครับผมนะครับของน้ำเจ้านะพี่เน่งนะ <laughs> หกก็เด้อครับผมอย่าขึ้นแล้วนะครับคนเจ้าของบ้านบ่อยู่ครับผม นะ <coughs> ก็ ถ้าอยากให้สวยก็คือต้องใช้วิธีตัดนะครับผม ตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้มันแปลนๆนะครับผมแล้วก็รักษาหน้าดินไว้ด้วยนะครับผมเวลาช่วงนี้หน้าฝนนะครับผมนะครับแนะนำให้ตัดเพื่อรักษาหน้าดินนะครับไม่ให้น้ำฝนชะล้างหน้าดินไปนะครับผมเนาะอันนี้ก็นะครับผมถ้าหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งนะครับหน้าแล้งหน้าหน้าหนาวสิเขาค่อยเสียเอา นะครับมันบ่มีน้ำนะครับเสียหญ้าเอาครับผม ตอนเราค่อยถอนออกนะครับผมเราค่อยดายหญ้านะ ก็ถ้าถ้าตอนนี้นะถ้าตอนนี้นะครับผมดายดายหญ้าก็คือฝนตกมามันก็จะชะหน้าดินไปหมดนะครับผมเพราะว่าพื้นที่มันไม่เสมอกันนะครับมันมีทั้งพื้นที่ที่สูงกว่าคือคือถมใหม่แล้วก็พื้นที่ที่ต่ำที่ยังไม่ได้ถมนะครับหรือไม่ก็นี่ไงนะครับผมรอรถไถนะครับดันดินเข้าไปทางโน้นเพื่อให้มันเสมอกันนะครับดันดินเข้าไปพี่เหน่งนะผมคิดว่าน่าจะถมให้มันเสมอกันนะครับถมก็จะไม่มีหญ้าตรงนี้แล้วนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าตัดครับ <laughs> นะครับเมื่อวานนี้งูเข้าตรงนี้นะครับ เราไม่เข้าไปดูนะครับผมนะครับซุ้มกาแฟซุ้มน้ำเย็นของพี่เหน่งนะครับตรงนี้เป็นซุ้มน้ำเย็นเดี๋ยวเราไป เลาะดูบ้านอีกทีนึงนะครับผมเนาะ เราดูบ้านอีกทีนึงนะครับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับผมก็อันนี้ก็นะ ก็จะเป็นรูปแบบการทำบ้านแบบใหม่นะครับผมอันนี้น่าจะเป็นห้องพักนะครับห้องพักเพราะว่าไม่มีห้องน้ำนะครับอันนี้น่าจะเรียกว่าห้องพักนะครับผมน่าจะเอาไว้เก็บวัสดุเก็บของนะครับของพี่หนึ่งนะครับแล้วก็หรือให้คนมานั่งเล่นพักเล่นนะครับผมคือคนแขกไปไทยมามาเที่ยวก็นะเอาไว้รับรองแขกนะครับนะครับน่าจะเป็นเรือนรับรองนะครับถ้าบ้านพักของพี่เหน่งน่าจะเป็นหลังโน้น ตรงนี้น่าจะเป็นเรือนรับรองนะครับผมหรูหรานะครับหรูหรานะครับผมเป็นสไตล์ที่แปลกใหม่ที่เราไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเห็นนะครับเนาะก็เป็นความคิดในการ ออกแบบของพี่เหน่งเมเดนะครับผมเนาะ ก็ ก็อย่างว่าแหละครับเนาะก็พี่เขาก็เป็นคนที่มีหัวคิดทันสมัยนะครับผมเนาะ โอเคครับอันนี้นะ เรามาดูข้างในนะครับอันนี้ก็น่าจะเหลือฝ้า แล้วก็อุดรอยนะครับยาแนวนะครับยาแนวตามอิฐบล็อกนะครับผมเพราะว่าอิฐบล็อกถ้าเราส่องไปอย่างนี้ก็ยังเห็นมีรูอยู่นะ นะครับอิฐบล็อกอิฐประสานพวกนี้นะครับไม่ใช่อิฐบล็อกอิฐประสานพูดผิด นะครับผมน่าจะเหลือยาแนวแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับผม นะลำดับต่อไปนะครับสำหรับบ้านพี่เหน่งแล้วก็ทำฝ้านะครับผม นะครับไม่แน่ใจนะว่าช่างเขาจะทำอันไหนก่อนแต่ว่าอันนี้บอกสิ่งที่เหลือก่อนนะครับผมไม่ได้เรียงลำดับว่าช่างเขาจะทำตรงไหนก่อนนะครับผมไม่แน่ก็อาจจะทำฝ้าก่อนแล้วก็มายาแนวนะครับยาแนวแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับเพื่อที่จะแบบว่าถ้าเราทำข้างล่างก่อนแล้วไปทำข้างบนมันน่าจะเลอะนะครับผมเพราะฉะนั้นคิดว่าช่างเขาน่าจะทำข้างบนก่อนก็คือตีฝ้า นะครับตีฝ้าแล้วก็ <coughs> ยาแนว ยาแนวแล้วก็ปูกระเบื้องนะครับผมน่าจะตามลำดับแล้วก็มาเทข้างนอกนี่ครับผม มาเทข้างนอกเทรอบนอกนี่เป็น อ่าเขาเรียกว่าชายคาเทชายคาแล้วก็เทตรงพื้นที่นั่งเล่นนะครับตรงที่เกวียนอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็น อ่ะอ่ะรูปแบบรูปแบบการทำบ้านอันนี้โต๊ะนี้เอาไว้มานั่งเล่นนะครับผม อ่ะ นะครับ ก็โอเคครับผมสวยหรูนะครับผมนะ โอเคน่าอยู่มากครับผมน่าอยู่น่าพักน่าจะเอาไว้เป็นเรือนรับรองแขกไปไทยมามาหาลุงหาป้ามาหาพี่เหน่งนะครับผมอาจจะได้มานั่งมานอนเรือนรับรองนะครับที่อยู่หน้าองค์ปู่นะครับที่อยู่หน้าองค์ปู่อยู่อยู่ตรงศาลาองค์ปู่จำลองอะไรประมาณนี้นะครับผมอยู่หน้าองค์ปู่แล้วอยู่ตรงองค์ปู่ จำลองนะครับผมเนาะ นี่ครับผมก็เป็นการอัปเดตบ้านของพี่เหน่งนะครับผมเนาะและไอ้ตรงนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรมาวางนะครับตรงนี้ยังปริศนาอยู่แท่นปูนตรงนี้นะครับหรือว่าจะเทไว้แบบนี้ครับผมเทไว้โง่ๆเทไว้โกโก้เทไว้โกโก้ครับผม เทเขาอาจจะเทไว้โกโก้ไว้ให้คนโง่ถามว่าอะไรเราจะไม่ถามนะครับเราจะไม่ถามเขานะครับผมนะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเทไว้โกโก้นะครับผม <laughs> นะครับ เอฟ ซี อย่าถามนะครับอย่าถามนะนะครับอันนี้คือเทไว้โกโก้นะครับผมเนาะ นะ ก็จะประมาณนั้นนะครับผมนนครับผมสำหรับลุงพลก็อยู่ในศาลานะครับผมเราปีนขึ้นไปนั้นนะครับผมเนาะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับผมผลิตภัณฑ์อ่า รูทีนแซดมาแล้วก็ผลิตภัณฑ์มาดิพีทนะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับสั่งซื้อในนามชิดปากแปรเพราะว่าช่วงนี้ร้อนเงินจะย้ายบ้านนะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมนะครับเป็นการอัปเดตบ้านของพี่เหน่งนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมนี่ก็บรรยากาศท้องไร่ท้องนาวันนี้นะครับผมแดดร้อนมากๆสวัสดีครับ